พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะให้สัมภาษณ์หลังจากเป็นประธานการประชุมสบคครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะได้กล่าวถึงการเตรียมยกเลิกการใช้พรกฉุกเฉินว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาหากสามารถลดระดับได้ก็จะลดให้เพราะวันนี้ยังหารือกันอยู่ถึงความจำเป็นในการบูรณาการการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆการมีไว้ก็เพื่อสำรองไม่ได้มุ่งหวังเพื่อประเด็นอื่นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเรื่องของโควิดเท่านั้นเหมือนอย่างวันนี้การบูรณาการน้ำท่วมทำงานร่วมกันก็ร่วมมือกันทุกฝ่ายทุกหน่วยงานพยายามเข้าไปช่วยเหลือเต็มที่ขอให้มองในแง่ดีบ้างว่ามีประโยชน์ถ้าไม่มีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นขอให้รอดูกันก่อนต้องขึ้นอยู่กับประชาชนว่าเข้าใจหรือไม่และอยู่ที่สื่อด้วยที่ต้องช่วยกันทำความเข้าใจนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยว่าวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะปลอดภัยแต่การแพร่ระบาดยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยลงจะป้องกันตนเองน้อยลงตามไปด้วยซึ่งควรจะระวังตนเองให้มากขึ้นด้วยซ้ำเพราะขณะนี้มีการกลายพันธุ์ของเชื้อแต่จากรายงานยังสามารถรับมือได้อยู่ถ้าเปรียบเทียบกับหลายประเทศก็ขอให้วางใจโดยเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการการดูแลตนเองขั้นสูงสุดแต่สิ่งที่เน้นย้ำมากที่สุดคือทำอย่างไรให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่ส่วนใหญ่ไม่อยากฉีดวัคซีนเพราะคิดว่าตนเองปลอดภัยนี่เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดส่วนความคืบหน้าเรื่องการผลิตวัคซีนในประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ระยะที่สามแล้วและสิ่งที่ตนเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวการเปิดสถานประกอบการศูนย์การค้าร้านค้าและร้านอาหารที่มีมากขึ้นซึ่งก็ทำให้เกิดรายได้เข้าประเทศและหากทุกคนช่วยกันเราจะสามารถเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ขณะที่นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ตอบสื่อในประเด็นที่ว่าในหลักการหากมีการประชุมเอเปกยังจำเป็นต้องมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่อหรือไม่ซึ่งนายดอนก็บอกว่าไม่มีปัญหาเพราะตอนนี้มีการประชุมหลายหน่วยงานในประเทศเราอยู่แล้วส่วนภาพลักษณ์ประเทศที่มีการจัดประชุมระดับนานาชาติหากมีพรกฉุกเฉินจะกระทบกับบรรยากาศการประชุมหรือไม่นายดอนก็ระบุว่าบรรยากาศที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยคือความสงบมีสันติอย่าให้มีความวุ่นวายไม่ว่ารูปแบบใดแบบนั้นจะดีที่สุดสำหรับประเทศไทยขอให้พวกเราทุกคนช่วยกันทำให้บรรยากาศเป็นเช่นนั้นต่อไป